สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ FC ทุกคนเลยนะ ก็วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนนะครับผม ก็วันนี้เราจะมา ต่อเติมกระต๊อบนะครับผมในวันนี้เรามากับน้องขวัญข้าวสองคนนะจ้ากันแล้ว จ้า ก็วันนี้นะผมก็มากับลูกสาวสองคนนะครับผมเนื่องจากว่าน้องๆเนี่ยไม่ว่างกันนะ ก็ไปถ่ายคลิป เดินป่านะทุกคน วันนี้ผมก็เลยลงมากับลูกสาวสองคนเพื่อที่ว่าจะมา ต่อเติมไม่ใช่ห้างผิดเป็นกระต๊อบนะทุกคน เป็นกระต๊อบริมน้ำนะก็ มี PFC เนี่ยส่งเงินมาให้เราเนี่ย ทำพวกกระต๊อบนะ เราเองก็เลยคิดคุยกันว่าเราจะทำกระต๊อบริมน้ำที่ไร่ก่อนนะ ก็ทำไว้ก็เผื่อว่ามี PFC เนี่ย มาแบบมาเที่ยวหาเราหรือว่ามาเยี่ยมเราเนี่ยเผื่อเขาอยากจะนอนค้างคืนที่ไร่มั่งอะไรมั่งเนี่ยเราก็จะได้มีที่เตรียมไว้ให้เขานะ ก็เป็นที่ที่ติดแม่น้ำเลยก็บรรยากาศดีมาก แต่ตอนเนี้ยเพิ่งจะไปตัดไม้อะไรมาเสร็จหนึ่งนะยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย วันนี้ผมก็เลยจะมาต่อเติมเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้ก็สายมากๆแล้ว เพราะผมเนี่ยเพิ่งจะ ไปส่งผักกลับมานะคนเพิ่งจะกลับมาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ9 โมงแล้วแหละ ก็ เดี๋ยวผมพาดูเดินดูรอบๆเลยว่าสวนเราเนี่ยปลูกอะไรเพิ่มมั่งนะ ก็เดี๋ยวจะพาดูรอบๆโอเค ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เรา ทั้งสองคน โอเค เดี๋ยวบ้าเปิดให้ก็เดินเดินพาเดินดูรอบๆกันดีกว่า ค่ะก็ เดี๋ยวแรกเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะผมนี่ก็เป็นต้นพริกนะผมเมื่อก่อนตอนแรกน่าจะปลูก แตงน่าจะไม่ผิด ตัวนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะครับผม นี่เลย ต้นกำลัง เพิ่งจะเริ่มโตนะทุกคนก็น่าจะเป็นพริกหยวกนะถ้าจำไม่ผิด ตอนซื้อพันธุ์มันมา ตรงนี้ก็จะเป็นพวกพริกหยวกหมดเลยนะครับผม ตรงนู้นก็จะเป็นแตงร้านนะครับผม ก็มีรอบก่อนที่ผมเคยพูดผมพูดสลับกันไงมันจะมีแตงกวากับแตงร้าน <laughs> ผมไปพูดว่าเป็นแตงกวา จริงๆแล้วแตงลูกใหญ่เป็นแตงร้านนะครับผม นี่นะก็เก็บไปหลายรอบมากๆแล้วก็เลย ใบเองก็เริ่มจะเหลืองอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะทุกคน นี่นะประมาณนี้นู่นก็ เริ่มจะใหญ่ในบ้านผมอ้อมก่อน นะให้ดูลูกที่สวยลูกที่สวยเรามาให้ดู <laughs> เดี๋ยวนี่นะทุกคน อึ๊บ ลูกสวยๆแต่ว่ามันไม่ค่อยสวยนะส่วนมากจะเริ่มไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าเราเนี่ย เก็บไปหลายรอบมากๆแล้วทุกคนมันใกล้จะ หมดอายุไขมาแล้ว แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ไปไหนคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูพริกหยวกคนพริกหยวกของเราก็ ฝั่งนี้ก็จะโตมากๆเลยนะก็ผมว่าพี่ FC หลายคนบางคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าพ่อจินดาก็มาถ่ายที่ไร่ละ พี่ FC บางคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเราเนี่ยปลูกพริกหยวกของเราขึ้นแล้วนะ นี่เอาโซนต้นนี้เต็มต้นเลยทุกคนแต่ว่า เพิ่งจะเก็บไปไงมันก็เลยยังไม่ใหญ่นะทุกคน มันเป็นลูกเล็กอยู่อ่ะ นี่นะครับผมก็อาจจะไม่สวยมากเพราะว่าเราเองก็เก็บไป หลายรอบเหมือนกันนะแต่ว่ายังเก็บได้อีกพักหนึ่งอะพักใหญ่เลยอะเนี่ย นี่นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ ต้องบอกก่อนว่ามะเขือพวงเราเนี่ยดกมากๆเลยทุกคน ต้นใหญ่มากๆเลยดกแล้วก็ดอกเนี่ยออกดีมากๆทุกคน นี่นะ นี่ อยู่ที่ตอนนี้มะเขือพวงน่าจะโลละ40นะครับถ้าน่าจะผมจำไม่ผิดนะผมไปส่งผมอ่านบินอยู่ เขาให้ผมโลละ40 บาทนะ ตอนนี้อ๋อปลูกมานานเหมือนกันทุกคนตอนนี้ก็เริ่มจะเก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆนะเพราะว่าดอกเนี่ยออกเยอะมากทุกคนดูดิ ดู ดอกออกเยอะมาก แล้วก็มีพวกมะละกอก็ ต้องบอกว่าช่วงนี้ ราคาก็ไม่ค่อยดีนะครับผม อันนี้พวกมะละกอแต่ก็ลูกใหญ่นะ อย่างเงี้ยราคามันจะไม่ดีมันเป็นมะละกอกลมอ่ะทุกคน ต้องเป็นมะละกอสองแถวมะละกอที่มันแหลมๆหน่อยอ่ะ คล้ายๆแบบนี้แต่อย่างเงี้ยมันออกไม่สวยนะอย่างเงี้ยเรา ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราขายไม่ได้นะทุกคน แบบนี้เราขายไม่ได้ มันจะไม่ค่อยสวยมันออกไม่สวยมันต้องแบบออกแบบตรงๆอ่ะทุกคน แบบนี้ก็ถ้าสุกมาก็คงจะต้องทิ้งอย่างเดียวครับผม โอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูริมน้ำดีกว่าว่าเราเนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะ โอเคเรามาถึงข้างล่างกันแล้วทุกคนก็ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำนะตอนนี้อากาศเย็นนะน้องขวัญข้าวก็จะ ขอเล่นน้ำอย่างเดียวนะจะเล่นน้ำเหรอ เล่นน้ำยังไม่ได้ค่ะตอนนี้เช้าอยู่ยังหนาวอยู่นะ โอเคเปล่าเดี๋ยวรอเที่ยงๆนะปาให้เล่นน้ำก็น้องขวัญข้าวมาถึงก็จะเล่นน้ำนะปกติก็จะพาเวลาร้อนๆเนี่ยจะพาน้องขวัญข้าวเนี่ยมาเล่นน้ำตรงนี้ทุกคนก็ นี่ก็จะเป็นสภาพกระต๊อบที่เราเนี่ยจะ ทำนะทุกคน ก็วันก่อนเนี่ย ผมกับน้องๆเนี่ยได้ไปตัดไม้มานะก็ไปตัดไม้จาก อีกฝั่งนู้นทุกคนฝั่งห้วยนู้นอ่ะ ก็ไปตัดมาก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรเลยแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะก็ช่วยกันตัดมา รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ดีนะ ก็เป็นสี่มุมก็ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่ทุกคนเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะต้องตัดไม้เพิ่มหรือเปล่านะ นี่ทุกคนแข็งแรงครับผมก็เอาไว้รองรับเผื่อว่ามีพี่ FC เนี่ยมาเที่ยวหาเรานะก็เผื่อว่าเขาอยากจะ นอนพักที่ไร่บ้างอะไรบ้างเพราะผมบอกว่า บรรยากาศที่ไร่เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับผมตอนเช้าเนี่ยแล้วก็ยิ่งอยู่ติดริมน้ำแบบนี้ทุกคนก็ คือเล่นน้ำได้อะไรได้นะก็เผื่อไว้ทำเผื่อไว้ก่อนเผื่อพี่ FC ท่านไหนที่มาเที่ยวเนี่ย เพราะว่าหลังๆนี้คือพี่ FC มาหาอะไรลูก เป็นไรคะ อากาศเหรอ อ๋อไม่กัดก็เผื่อพี่ FC ท่านไหนมาเที่ยวเนี่ยเผื่อเขาอยากจะพักเนี่ยเราจะได้เตรียมที่พักไว้ให้เขา อะไรคะไหน อากาศก็อย่าไปยุ่งที่หนู ไม่เอาไม่เอา โอเคเดี๋ยวเราก็จะต้อง สับไม้คนจะต้องสับไม้แบบเนี้ยไม้ใหญ่ๆเงี้ย แป๊บหนึ่งค่ะ สับไม้แบบนี้นะเดี๋ยวเราต้องสับแล้วก็เอามาวาง แล้วก็ข้างบนนี้ก็อาจจะเป็นแบบ ปูหญ้าคาทุกคน ซี่เหรอ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะมาเริ่มงานแล้วเดี๋ยวขอคุยกับลูกสาวก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ผูกเชือกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็สี่มุมเลยเมื่อเช้าเมื่อวานนี้เราผูกไว้2มุมแล้วก็นี่เรามาทำเพิ่ม2มุมเดี๋ยวเราจะ มา ผ่าไม้กันทุกคนมาสับไม้กันนะจริงๆอะผมจะสับไอ้ท่อนเนี่ยมันผมเสียดายไงจะสับแล้วก็ พอสับไปสับไม้ทุกคนเวลาถ้าไม้มันทิ้งไว้นานเวลามันแห้งแล้วเนี่ย มันจะเหนียวนะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนไม้สับเอาเป็นไม้เขียวเหมือนเดิมดีกว่า ก็ไม้เขียวเราก็ได้แช่น้ำข้างล่างไว้นะเดี๋ยวเราต้องไปยกขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาสับให้พี่ดูนะก็ ตัดไว้แต่เมื่อวานแล้วเราแช่น้ำไว้ไงเพราะถ้าแช่น้ำเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสับง่ายขึ้นนะทุกคนมันจะทำให้แบบสับแบบ ไม่เหนียวอะแล้วก็ไม่ หนักมือสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะ ไปเอาไผ่เนี่ยขึ้นมาสับกันทุกคน ก็เดี๋ยวจะสับให้ทุกคนดูได้ว่าเขาสับอะไรกันยังไงนะ โอเคครับผม นี่ครับทุกคนนี่ก็เป็นไม้ที่เราขึ้นมานะก็เดาเอาขึ้นมาแค่ตอนเดียวก่อนเดี๋ยวที่เหลือค่อยเอาขึ้นมาเดี๋ยวจะสับค่อยเอาขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวที่ถ้าถ่ายพี่ดูก็คือเป็นไม้ที่เราเนี่ยแช่น้ำไว้นะก็ค้างคืนไว้เลยมันจะทำให้ไม้นะอมน้ำแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสับไม้ง่ายขึ้นเหมือนไม้ว่าอะไรนะ ไม้เนี่ยมันจะกรอบทุกคนมันทำให้เราเนี่ยสับไม้มันแตกง่ายนะถ้าเป็นไม้แห้งเนี่ย มันจะเหนียวแล้วก็สับยากทุกคน ไม้แบบที่ถ้าเราแช่น้ำไว้ได้เนี่ยมันก็ยิ่งดีนะ ทำให้เราสับง่าย ประมาณนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาสับไม้กันทุกคน โอเคครับทุกคนก็ อันแรกนะเหนื่อยนะก็สับเสร็จก็จะประมาณนี้ทุกคนก็ อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายทุกคนก็ ไม่ได้ ชำนาญขนาดนั้นนะก็แป๊บนึง ได้ดูข้างใน นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ประมาณนี้เลยนะ นี่ ก็ไอ้ตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่าเป็นตาของมันนะทุกคนก็ อยู่ที่เรานะอยู่ว่าเราจะเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้นะก็ถ้า อันไหนที่เราวางแล้วมันไปขัดกับไม้ที่เราวางขวางนะที่เป็นคานไม้อะ อันไหนที่เราวางแล้วมันไปขวางมันไปขัดกันนะแต่เราก็ต้องตัดออกแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ตัดออกทั้งหมดนะเพราะมันมีหลายแผ่นมากๆเลย ก็อาจจะไม่ตัดออกทั้งหมดอาจจะตัดออกแค่บางส่วนที่มันไปติดกับพวกคานไม้นะพวกไอ้ไม้ที่มันค้ำอยู่อะ ก็โอเคประมาณนี้ทุกคนก็ รวมๆแล้ว ถ้าตัดออกแล้วมันก็ตัดออกตาเราเอามาตัดไว้เสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน โอเคนี่ก็เป็นไม้ที่เราเนี่ย ได้สับเสร็จนะแล้วก็ ต้องบอกกันว่า ไม้เราไปแช่น้ำมาทั้งคืนเลยนะทุกคน นี่แล้วก็ความลับอย่างนึงก็คือต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้สับคนเดียวนะทุกคน ก็ถ้าสับคนเดียวนี้น่าจะมีบ่ายแน่นอนเพราะว่าเหนื่อยผมสับไปแค่อันเดียวก็คือเหนื่อยมากแล้วนะก็ช่วยกัน ก็คือจะให้พ่อผมช่วยด้วยก็ไม่ได้สับคนเดียวนะ มันเยอะมากทุกคนเราไปตัดมาแต่เมื่อวานเนี่ย ตัดมาเยอะแล้วก็มาแช่น้ำไว้เพราะเมื่อวานเนี่ยเราตัดแล้ว มันมืดก่อนนะแล้วก็จินดาเองก็ต้องไปถ่ายคลิปอะไรต่อเราก็เลยทิ้งไว้ก่อน วันนี้เช้าผมก็เลยมาทำต่อเท่าที่ได้นะ ก็เราก็สับไม้มันก็ออกมาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเนี่ยจะ เอาไม้ไปเรียงกันแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้นะทุกคนว่าไม้เนี่ย ไอเนี่ยตาของมันเนี่ยเราจะ สับก็ได้ไม่สับก็ได้นะทุกคนเพราะว่า ถ้าสับออกต้องบอกพี่ก่อนว่าถ้าเราเนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะก็คือถ้าเราสับออกมันก็ข้อดีมันคือสวยนะทุกคน มันทำให้ดูแล้วสบายตาแต่ถ้าข้อเสียก็คือ ถ้าสับออกหมดเลยนะมันจะทำให้ไม้เนี่ยลื่นได้นะเพราะว่าเราวางปุ๊บเราต้องเอาเชือก ดึงมัดหัวท้ายใช่ป่ะหัวแล้วก็ท้าย ถ้าสมมติเชือกหลวมเนี่ยแล้วก็เราเดินไปเดินมามันอาจจะทำให้เนี่ยเคลื่อนได้นะถ้าไม่มีตาไม้เนี่ยมันอาจจะทำให้ไม้เนี่ยเคลื่อนได้แผ่นไม้เคลื่อนได้ก็มีไว้ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะไปล็อกกับ มันจะไปล็อกกับคานไม้ได้นะแล้วก็อันไหนที่มัน วางไปแล้วมันทับกับคานไม้จริงๆเราก็แค่สับออกแค่บางส่วนมันก็ใช้ได้ละ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะ แบกไม้ลองเอาไปทาบกับ ที่เรา โครงกระต๊อบที่เราทำไว้นะ ดูครับเราก็ได้เรียงไม้แล้วนะก็เอาแผ่นไม้เนี่ยมาเรียงดูละ ก็เมื่อกี้ผมลองขึ้นไปวางแล้วก็เหยียบดูก็ ไอ้ตรงเนี้ยทุกคนจะบาช่องเนี้ยมันก็จะ ยังไงอะมันจะกว้างไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะต้องหาไม้เล็กมาขวางไว้อีกสักเส้นหนึ่งอีกสักอันหนึ่งนะ เดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างก็คือทุกคนเจอตรงกลางนี่ปะ เดี๋ยวเราต้องเอาไม้อะไม้เล็กเนี่ยมาขวางไว้กันนะ มาขวางเหมือนไอ้นี่ทุกคนเจอปะ เหมือนไอ้เนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาขวางตรงกลางแต่จริงๆผมกะจะทำแต่แรกก็คือจะอยากจะเรียงไม้ทุกคนไง ว่ามันเท่ากันไหมมันโอเคไหมพอโอเคปุ๊บเดี๋ยวเราเนี่ยแล้วผมจะขุด หลุมสัก1 2 3แล้วก็ไม้คาดประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไม้นะสอดตรงนี้มาอีกอันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาทำไอ้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเราค่อยมาเรียง ไม้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าพี่เด๋อชีนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย
เนี่ยครับทุกคนตอนนี้เราก็ แก้ไขคานที่ว่ามันกว้างไปหน่อยเสร็จแล้วนะก็ไอ้ตรงนี้ก็คือเพื่อนๆเห็นแบบว่าไม้เนี่ย มันจะใหญ่กว่าฝั่งซ้ายขวาหน่อยนะเราก็ได้ทำการ บาก แล้วก็ตัดตรงนี้นะเว้าลงให้มันให้ว่าแบบ คือมันเสมอกันตรงนี้ไงเพราะว่าถ้าเนี่ยมันใหญ่กว่าฝั่งเนี้ย แค่เนี้ยมันจะสูงตรงนี้มันจะสูงกว่า เราก็เลยต้องทำการบากให้เพื่อให้ว่ามันเสมอกับไอ้ซ้ายขวานี้นะก็ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะ มา ทำคานขวางกันทุกคนโอเคลงมือเลยทุกคน ก็ทุกคนครับ ที่ผมเนี่ยเอาไม้สอดแบบนี้ก็คือผมเนี่ยจะเอาไม้เนี่ยทาบดูนะ ก็ระหว่างผมไม่มีตลับเมตรไงก็คือต้องเอาไม้เนี่ยมาทาบดู ประมาณนี้ ว่ามันได้พอดีใต้ไม้ป่ะพอได้ใต้ไม้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะ นำไม้ที่เราตัดไว้เนี่ยเราทาบไว้เนี่ยเอามาทาบกับไม้ที่เราจะเอามาตั้งเป็นคานนะเอาตั้งเป็นเสา ประมาณนี้ แล้วก็บากใกล้ๆกันทุกคน เราจะมาบากกัน ก็นี่คือในกรณีที่เราไม่มีตลับเมตรเราก็ต้องใช้ของธรรมชาติพึ่งนะ พึ่งทางของธรรมชาตินะ ประมาณนี้ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้พาดไม้มายัง คาไอตรงกลางคาเรียบร้อยนะตรงนี้นะ นี่นะทุกคน นี่นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ ผมคิดว่าผมจะลองปูไอ้ไม้แผ่นไม้ดีกว่านะแล้วก็เดี๋ยวจะเสริม อีกสัก3ตัวดีกว่าก็ตรงนี้1ตัวตรงนี้1ตัวแล้วก็ ตรงนี้1ตัวนะผมคิดว่าเดี๋ยวเอาเพื่อแข็งแรงก่อนตรงนี้เราพาดไปละ โอเคเดี๋ยวเรามาปูไม้กันดีกว่าดูดูว่ารูปร่างมันจะออกมาเป็นแบบไหนทุกคน
ก็โอเคครับพี่ๆก็สำหรับกระต๊อบของเราก็ตอนหน้าตาก็ประมาณนี้นะก็ที่ผมถ่ายให้พี่ดูนะ ก็ยังไม่เสร็จดีนะก็จะเหลือมุมด้านข้างเอาไว้บังแสงแดดนะแล้วก็ หลังคาจากทุกคนยังเหลือ2อย่างแล้วก็ข้างๆนี้ก็บนพื้นนี่ก็เราต้องคาดกลางอีก คาดกลางแล้วก็ลบอะไรนะ ลบเหลี่ยมมันเพื่อไม่ให้ว่ามันบาดเท้าเราได้อะไรได้นะก็ตอนนี้เวลาไม่พอทุกคนตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้อง รีบขึ้นไปดูวัวเลยนะตอนนี้ หลายอย่างเหลือเกินเมื่อเช้าก็ส่งผักกว่าจะลงมาถึงไร่ก็ประมาณ9 โมงละ ก็ทำได้แค่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเอาไว้ต่อเติมกันวันหลังดีกว่า ก็เดี๋ยวผมอาจจะถ่าย ตอนใกล้เสร็จให้พี่ดูอีกทีนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามไว้ผมด้วยนะครับผมก็ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายโอเคครับผม ปิดแล้ว